ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ที่อยากจะได้โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าไซส์พอดีพอดีไม่ใหญ่และก็ไม่กว้างจนเกินไปเนี่ยโต๊ะปรับระดับของ NUBWO รุ่น NXGD 993 คือโต๊ะเพื่อเกมเมอร์สายสุขภาพที่จะมาตอบโจทย์คุณครับ โต๊ะรุ่นนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 120 คูณ 60 คูณ 72 เซนติเมตรซึ่งถือว่าเป็นหน้าท็อปที่มีขนาดเล็กเลยทีเดียว ถือเป็นไซส์ที่เหมาะสมเกมเมอร์ที่มีพื้นที่จำกัดมากๆครับ เช่น อยู่ที่หอ อยู่ที่คอนโด หรือห้องเนี่ยไม่ได้มีขนาดกว้างมากจนเกินไป ไซส์ขนาดเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ โดยตัวหน้าท็อปเนี่ยจะมีให้เลือกถึง3สีด้วยกันเลยนะครับ คือสีดำไม้ สีดำ และสีขาวไม้ครับ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะมีรายละเอียดหน้าท็อปแตกต่างกันออกไป ซึ่งอันเนี้ยสามารถเลือกได้ตามสไตล์ความชอบของตัวเองเลย ส่วนวัสดุของหน้าท็อปนะผมจะเป็นไฟเบอร์คาร์บอน grain P2 ที่มีความหนา 15 มิลลิเมตร แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยตัวโต๊ะก็ให้ feeling ที่คล้ายคลึงกับไม้แท้อยู่ด้วยนะครับ ตัวโครงโต๊ะเนี่ยใช้เป็นเหล็กที่แข็งแรงมากครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมาก มาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวที่มีความเร็วในการปรับระดับอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งในเรื่องของการปรับระดับเนี่ยเดิมทีโต๊ะจะมีความสูงอยู่ที่ 72 เซนติเมตร และสามารถปรับได้ถึง 117 เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ โดยตัวโต๊ะจะมีแผงควบคุมสำหรับการปรับระดับของโต๊ะที่มีหน้าจอ LED ครับสำหรับบอกสถานะต่างๆ โดยจะมีปุ่มให้กดทั้งหมด 6 ปุ่ม เรียงไปเลยก็จะเป็นแบบปุ่ม Up ปุ่ม Down ปุ่ม Sitting ปุ่ม Stand ปุ่ม Reminder และ Reset ครับ โดยแต่ละปุ่มจะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไป ปุ่ม Up และ Down เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้สำหรับการปรับความสูงของตัวโต๊ะ ถ้ากดค้างไว้ 3 วินาที จะเป็นการปรับความสูงและต่ำของโต๊ะไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดอีกทีครับ หรือจะสามารถขยับทีละนิดก็ได้นะครับ โดยการที่เรากดแบบไม่ต้องกดค้างไว้ ส่วนปุ่ม Sitting และก็ปุ่ม Stand เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับฟังก์ชันการจำค่าความสูงของโต๊ะ ซึ่งเราสามารถปรับระดับโต๊ะไปที่ระดับที่เราต้องการได้ โดยให้เรากดปุ่ม Sitting หรือ Stand ปุ่มไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะกำหนด กดค้างไว้ที่ระดับของโต๊ะที่ต้องการ จนกว่าหน้าจอ LED จะกระพริบครับ แค่นี้ปุ่มนั้นๆก็จะจดจำค่าของความสูงโต๊ะที่เรา setting ไว้แล้วครับ หลังจากนั้นเมื่อเราใช้งานเนี่ย หากเรากดปุ่ม Sitting หรือปุ่ม Stand แค่เพียงหนึ่งครั้ง ตัวโต๊ะจะปรับระดับไปที่ความสูงที่เราตั้งค่าไว้เลยครับ ต่อไปปุ่ม Reminder เป็นปุ่มสำหรับการตั้งเตือนให้เรายืนหรือนั่ง ฟังก์ชันเนี้ยเหมาะเกมเมอร์สายสุขภาพมากๆครับ เพราะบางทียืนนานๆ หรือนั่งนานๆก็อาจส่งผลต่อสุขภาพได้ ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราตั้งเวลาสำหรับการให้โต๊ะเตือนได้ว่าเราควรยืนตอนไหน หรือนั่งตอนไหน มีตั้งแต่ 30 นาที 45 นาที จนไปถึง 60 นาทีเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม Reminder ทีละครั้ง เวลาจะไล่ไปเรื่อยๆครับ จากนั้นก็รอ LED กระพริบ แค่นี้ก็ใช้งานฟังก์ชันนี้ได้แล้วครับ โดยระยะเวลาของ Reminder เนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่เราตั้งนั่นเองครับ และสุดท้ายครับกับปุ่ม Reset ปุ่มสำหรับการรีเซ็ตค่าโรงงานต่างๆสำหรับโต๊ะทำให้ฟังก์ชันทั้งหมดของตัวโต๊ะเนี่ยกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นนั่นเองครับเพียงกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้3วินาทีแล้วก็รอให้โต๊ะรีเซ็ตตัวเองสักครู่จากนั้นก็สามารถใช้งานต่อได้ทันทีเลยครับทีนี้มาในเรื่องของการรับน้ำหนักกันบ้าง NXGD 993 เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 80 ถึง 100 กิโลกรัมเลยครับสามารถที่จะวางจอคอมและอุปกรณ์ต่างๆได้พอสมควรเลยส่วนอุปกรณ์เสริมต่างๆก็มีมาให้ครบหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำตะขอแขวนหูฟังและก็ที่จัดสายไฟครับซึ่งใน part ของการใช้งานเนี่ยรุ่นนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวทั้งเรื่องของขนาดที่พอดิบพอดีและมีหน้า top กับสีให้เลือกถึง3แบบถือเป็นตัวเลือกคนที่แต่งห้องตามโทนสีต่างๆได้อย่างดีเลยโดยรวมแล้วก็ถือเป็นโต๊ะ gaming อีกรุ่นที่เหมาะกับสายสุขภาพมากๆครับใช้งานง่ายและสวยงามแถมราคาก็เอื้อมถึงได้ง่ายห้ามพลาดเลยนะครับกับ NUBWO NXGD 993 ตอนนี้สินค้ามีวางจำหน่ายแล้วครับผมที่ตัวแทนจำหน่ายของ NUBWO X ถ้าอยากลองสัมผัสของจริงก็สามารถดูได้ตามหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของเราเลยนะครับส่วนใครถูกใจแล้วอยากจะลองจัดซื้อทันทีก็สามารถสั่งซื้อทางช่องทาง Official ของเราได้เลยทุกช่องทางฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรา NUBWO X Official ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมครับ